อ่าวันนี้เยี่ยมป้าวันวันนะคะ
วัน อ้วนมากกว่า
ป้าวันวันพยายามจะเดินไปฉี่ค่ะ แต่ว่ายังก้าวไม่ออก
วันวัน
อ่ะตอนนี้ก็กินเวลามากว่า สิบห้า นาทีแล้วป้ายังเดินไม่ได้
มานี่มามานี่มา
ในการพยายามเดินของเขา ขาเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ขา ข้างซ้ายเนี่ยมีปัญหาเรื่องการ หักมาก่อน แล้วก็ไม่ได้รับการต่อที่ถูกต้อง
ไอโยโยโยกระดิกหางเร็วกระดิกหางว่าต้องเข้ามาใกล้ๆหน่อย ไอโยโยโย วันวัน
วันดีวันดีวันคืนดีป้าจะกระดิกหางให้นะอ่านี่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 กระดิกหางแล้ว
นี่เลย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 
ตอนนี้เขาก็พยายามจะให้เขาเดินไปฉี่
ป้าอาจจะหน้านิ่งนิดนึง
อยากให้ออกกำลังกายแต่ว่าถ้าออกมากก็ไม่ดี เพราะว่าป้าหัวใจโตอยู่ แล้วก็ค่าไตสูง
ไปลูกไป
จะเหนื่อยง่ายนะคะ
ไปลูกไป
ตอนนี้ที่ห่วงก็คือหมอจะห่วงเรื่อง กลัวไตจะวาย
ตับวายไอ้ไตวาย ไป ไป ไหวนะลูกนะกลัวจะล้มไปหมดเลย ช่วงนี้ทำไมมันดูแห้งๆเยอะกว่าเดิม ไปลูกไปฮึบฮึบ
เดี๋ยวเราปล่อยป้าทำธุระกันก่อนนะคะ